สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ReptileHiso Channel นะครับ ก็จากนี้นะครับ ReptileHiso Channel ก็จะมาทำคลิป ใหม่ๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นคู่มือการเลี้ยงเต่าสำหรับมือใหม่ วิธีหัดเลี้ยงเต่าตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ จากฟาร์มเต่ายักษ์ Reptilehiso นะครับ ซึ่งจะเป็นการแนะนำวิธีเลี้ยงเต่าสำหรับมือใหม่ไปจนถึงรายละเอียดต่างๆ ทั้งเรื่องอาหารการดูแล และเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเต่านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ReptileHiso Channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทาง Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเลือกซื้อลูกเต่าในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งการเลือกซื้อเต่าสักตัวมาเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่จะได้เต่าสุขภาพดี หรือได้รับคำแนะนำการเลี้ยงดูอย่างถูกต้องนะครับ ก็อาจจะต้องซื้อจากฟาร์มที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ทำไมหลายๆแห่งหลายๆที่นะครับ ที่ขายเต่านั้นจึงมีราคาไม่เท่ากันนะครับ ก็จากความน่าเชื่อถือของคนขาย หรือคนที่จำหน่ายเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะเต่าที่เราเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับเขาไปอีกนาน หากได้รับเต่าที่แข็งแรงสมบูรณ์ หรือได้รับการแนะนำวิธีการเลี้ยงดูที่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็เลี้ยงเต่าได้อย่างมีความสุขนะครับ สำหรับการแนะนำนะครับ ก็จะเป็นข้อแนะนำในเบื้องต้น ไม่จำเป็นต้องเชื่ออันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเอาไว้แค่เป็นแนวทางแค่นั้นไม่ต้องไปดูเป๊ะซะขนาดนั้นมันก็จะทำให้เราเครียดนะครับ แค่ดูเป็น วิธีดูแค่ภายนอกคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับการเลือกดูลูกเต่านั้นมันไม่มีกฎตายตัวว่าตัวไหนสวยมากสวยน้อย อยู่ที่ว่าความชอบของแต่ละคนชอบแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าเลือกตัวที่เราชอบตัวที่เราถูกใจหรือถูกชะตาเรามากที่สุดดีกว่า ก็ที่สำคัญก็คือดูที่เขามีสุขภาพค่อนข้างแข็งแรง บางตัวสวยแต่อาจจะดูไม่แข็งแรงเลย หรือดูป่วยก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เราก็จะลองมาดูวิธีการดูภายนอกคร่าวๆนะครับ ในการเลือกลูกเต่าสักตัว ที่เราจะมาเป็นเจ้าของเขานะครับ สำหรับวิธีการดูนะครับ เราก็คงดูได้แค่ โดยรอบบริเวณโดยรอบนะครับ ก็คงไม่สามารถไปดูได้ถึงข้างในตัวเขาว่ามีอะไรผิดปกติยังไงไหม ยังไงก็แค่ดูในเบื้องต้นรอบๆตัวเขาก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่สังเกตดูก็เรามาดูกันตั้งแต่ ขาของเขาก็คือลองมาดูว่าควรเลือกตัวที่ขามีความสมบูรณ์ ไม่มีแผล ไม่มีร่องรอยแผล พยายามสังเกตดูว่าเขาเดินปกติไหม โดยอาจจะลองวางที่พื้นนะครับ แล้วให้ลองเต่าเขาเดินดูว่า เขาเดินปกติไหม ขากระเพลกหรือเปล่า หรือไม่เดินหรือเปล่า หรือยกตัวขึ้นเดินได้ปกติไหม ก็แนะนำให้ลองเลือกตัวที่เขาดูเดินเก่งๆนะครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่า เอ้ย เขาเดินแน่นอน เขาดูมีสุขภาพที่แข็งแรง ในเบื้องต้นที่เราเห็นได้ค่อนข้างแน่นอนหน่อย ก็อาจจะดูเบื้องต้น จากเนี่ยแหละครับท่าที่เขาเดินที่เขา ลอง move ดูว่ามันผิดปกติอะไรไหมนะครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คงจะเป็นใกล้ๆกับขา นั่นก็คือเล็บของเต่านะครับ ก็ลองดูเลือกที่ตัวที่เล็บครบนะครับ ไม่หักไม่หลุด หรือเพราะถ้าว่าหากถ้าเล็บมันหลุดแล้วก็โอกาสที่จะงอกใหม่นั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หรืออาจจะไม่งอกเลย ซึ่งอย่างเต่าซูคาต้าเองนั้นนะครับ เท้าหน้าก็จะมีเล็บทั้งหมด 5 เล็บ และก็เท้าหลังมีทั้งหมด 4 เล็บนะครับ ซึ่งเล็บก็มีความสำคัญนะครับ ใช้ในการฉีกอาหารกินด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถเห็นได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือในส่วนของกระดองเต่านั่นเองนะครับ ก็เราก็ลองมาดูเลือกที่กระดองเต่านั้นได้สัดส่วนนะครับ มีความสมมาตรกัน ไม่บุบไม่แตก ไม่บิน หรือไม่เบี้ยวไม่เบิ้ลนะครับคำว่าเบิ้ลก็หมายถึงกระดองที่ดูแล้วไม่สมมาตรอาจจะมีบางส่วนที่ เพิ่มขึ้นมาหรือ ไม่ได้สมมาตรกันนะครับ แล้วก็ไม่ปูดคำว่าปูดนี่อาจจะเหมือน กระดองที่นูนขึ้นมาผิดปกตินะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการได้รับโปรตีนมากเกินไป หรือโตไวเกินไป หรือเลี้ยงในที่ที่แห้งเกินไปนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้กระดองเต่าปูดได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งกระดองของเต่าแต่ละตัวครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปบ้าง ทั้งในด้านของรูปทรง ทั้งตัวกระดองเอง การนูน การได้รูปทรงก็จะไม่เหมือนกัน เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ จะให้มาเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คงไม่ใช่ บางตัวอาจจะออกแนวแบน บางตัวอาจจะออกแนวยาว ก็ อยู่ที่คนชอบนะครับ เพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ยังไงก็ลองดูตัวที่ สมบูรณ์แข็งแรงก็โอเคแล้ว ส่วนสีเอยรูปทรงเอยอันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่คนที่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมา ก็เป็นช่วงก้นนะครับ ก็หมายถึงตรงรูทวารของเขาของเต่าเนี่ยนะครับผมก็ลองพยายามเลือกตัวที่ก้นดูสะอาด ไม่มีอะไรมาอุดตัน หรือลองสังเกตนะครับว่าอึของเต่าเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเต่าที่สุขภาพดีนะครับอึก็จะค่อนข้างจับตัวเป็นก้อน ไม่เหลวจนเกินไปไม่เละ ไม่มีเมือกอะไรที่แบบดูแล้วเป็นเมือกที่ผิดปกตินะครับ ถ้า เต่าที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยในอึของเขาอาจจะค่อนข้างมีความ มีไฟเบอร์เยอะทำให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ถ้าเต่าที่เห็นออกมาแล้วอึเป็นแฉะแฉะเละเละ แบบไม่จับตัวเป็นก้อนเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่า การให้อาหารการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ต้องลองปรับตัวอาหารดูนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่ช่วยในการมองเห็นของเต่านะครับ นั่นก็คือดวงตาของเต่านั่นเองนะครับ ก็ให้เลือกเต่าตัวที่ดวงตามีความสดใสนะครับ ไม่ขุ่นมัว ก็พอจะแสดงถึงสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไม่ควรไปเลือกตัวที่หลับตาหรือตาปิดหรือมีขี้ตาหรือมีเมือกอะไรมา บริเวณรอบดวงตาที่มากกว่าปกตินะครับ นั่นอาจจะแสดงถึงอาการป่วยของเต่านะครับ แล้วก็เบ้าตาก็ไม่ควรบุ๋มลึกลงไปมาก เพราะอาจจะแสดงถึงการขาดน้ำนะครับ ยังไงก็ลองดูตัวที่ดวงตาค่อนข้างดูมีความสดใสมีน้ำมีนวลนะครับ ก็จะทำให้เต่าที่เลือกมามีความ สุขภาพที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ลองเลือกดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนต่อไปก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำหนักของเต่านะครับ ก็หากเป็นไปได้ควรเลือกตัวที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างดี เพราะว่านั่นแสดงถึงสุขภาพที่ดีนะครับ อย่าไปเลือกตัวที่ลองยกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเบามาก เบาจนเหมือนไม่มีน้ำหนักเลยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตัวที่น้ำหนักค่อนข้างดีมีความหนักเนี่ยก็จะแสดงถึงการกินเก่ง การกินอาหารที่ดีนะครับ แล้วก็พวกตัวที่น้ำหนักเบามากๆเนี่ยก็อาจจะแสดงถึงการที่ตัวนั้นไม่ได้กินอาหารเลย หรือไม่สบายหรือป่วยนะครับ ในเบื้องต้นก็ลองเช็คจากน้ำหนักลองยกดูได้ให้พอดีพอดีมือนะครับ อย่าให้เบาจนเกินไปอีกส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับว่าเต่ามีสุขภาพดีหรือเปล่า นั่นก็คือในส่วนของจมูก ตัวจมูกของเต่านะครับ รูจมูกนะครับ ก็ควรจะเป็นรูจมูกที่แห้งนะครับ แล้วก็ ทั้งสองรูของจมูกอะครับ ไม่มีอะไรอุดตัน ไม่มีน้ำมูก ไม่มีอะไรมาเกลอะกรังนะครับ เพราะว่านั่นก็จะแสดงถึง อาการที่เป็นหวัดถ้ามีน้ำมูกกันนะครับ ก็ที่ดีก็ควรจะเป็น รูจมูกที่แห้งๆ แล้วก็ดูสามารถหายใจได้สะดวกนะครับ ไม่มีอะไรไปอุดตันนะครับผม ก็สำหรับการเลือกลูกเต่าในเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไปยึดติดซะทั้งหมดนะครับ เลือกตัวที่ดูโอเค อันนี้ก็จะเป็นแค่เพียงแนวแนะนำในเบื้องต้นนะครับ ที่จะสังเกตในเบื้องต้น สุดท้ายตาเราเนี่ยแหละเป็นคนสังเกตเองว่าจะสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ดูว่าในธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเดินหรือเปล่า เขาดู active ไหมดูมีสุขภาพที่ดีไหม ถ้าเขานอนอย่างเดียวนอนตลอดไม่เดินไม่อะไรเลย ก็ลองเลือกตัวที่ active น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ ก็ถ้าสุดท้ายถ้ามีคำถามอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูช่วยตอบให้ในคำถามที่ทุกคนสงสัยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ReptileHiso นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปแนะนำเรื่องอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ หรือใครมีเทคนิคดีๆในการเลือกเต่าในการดูแลเต่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็มาดูว่าคลิปหน้าเราจะไปพูดเรื่องอะไรแนะนำเรื่องอะไรกัน พบกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับ Reptilehiso วันนี้สวัสดีครับ